สวัสดีครับพี่วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับพี่ เหรียญหลวงปู่กวยชุตินทโลปี 2553 ครับรุ่นฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะครับพี่เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญทานบารมี ปี 53 ครับ ออกวัดโคสิตารามครับพี่ เหรียญทานหลังหนุมานครับพี่ หลังหนุมาน เชิญธง ใช้แทนนะครับใช้แทนหลังหนุมานปี 53 ที่เป็นเหรียญโล่ได้เลยครับพี่ ใช้แทนเหรียญโล่ปี 53 ได้เลยครับซึ่งตอนนี้เหรียญโล่ปี 53 ก็ราคาแรงครับพี่ เหรียญนี้นะครับผม หน้าหลวงพ่อครับพี่ หน้าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับจมูกนะครับจะโด่งสวยเลยครับพี่หน้าหลวงพ่อจะเห็นได้ชัดเจนนะครับพี่ ผมหลวงพ่อครับผมก็ จะมีขีดที่เห็นได้ชัดนะครับพี่หูหลวงพ่อก็นูนจากพื้นผิวนะครับ สวยเลยครับเหรียญนี้นะครับพี่ จีวรสังคตินะครับ คมชัดครับพี่ ด้านล่างครับจะเขียนว่าหลวงปู่กวยชุตินทโลนะครับ ก็ปีก่อนๆนะครับพี่เขาจะเขียนชื่อของหลวงพ่อครับเป็นหลวงปู่ครับพี่หลวงปู่กวยชุตินทโลครับพี่ สวยเลยครับเหรียญนี้ผมรู้สึกว่าสภาพแบบนี้ถือว่า 95% นะครับพี่ สภาพแบบนี้นะครับผมนำไปเลี่ยมเก็บผิวมานะครับพี่เหรียญนี้นะครับตอนแรกคือ ผมไม่ได้ใส่ถุงซีลด้วยครับพี่แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงซิปครับเก็บบูชาไว้ข้างนอกนะครับพี่ก็พื้นผิวอาจจะสึกตามกาลเวลานะครับพี่ แต่โดยรวมเหรียญนี้ถือว่าสวยเลยนะ เหรียญนี้ถือว่าสวยเลยครับพี่ ด้านหลังจะเป็นหนุมานครับพี่ซึ่งหนุมานแบบนี้ถือว่า เหรียญทานบารมีหลังหนุมานนะครับปีก่อนๆถือว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกเลยครับพี่เหรียญทานบารมีรุ่นแรกที่เป็นหลังหนุมานครับพี่ สวยเลยครับจะเขียนว่า53ด้วยครับพี่53คือปีที่จัดสร้างครับพี่ ก็ในใบปลิวนะครับใน ใบที่เขา เป็นใบ รับรองการจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดโคสิตารามนะครับพี่จะเขียนว่า สำหรับผู้ที่ทำบุญนะครับพี่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับถึงเดือนเมษายนนะครับพี่ เห็นเขาเขียนอยู่นะครับเดี๋ยวผมถ้าผมหาเจอนะครับผมจะขึ้นให้นะครับแต่ถ้าหาไม่เจอผมก็ขออนุญาตไม่ขึ้นนะครับพี่เป็นใบปลิวของวัด ตอนปี53นะครับพี่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ